Is that Is that all you have? Do you actually? I expected more from you. I expected more from you.
สวัสดีครับ ผมเติ้ล summerwind นะครับ วันนี้ขอพาทุกคนเข้าสู่โลกเวสเกอร์ ตัวละครตัวโปรดของผมเอง ผมจะมาแชร์เทคนิคลับ trick การเล่นเวสเกอร์ และมุมมองใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณเล่นเวสเกอร์ได้โหดอีกระดับหนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ มา <coughs> น้องรอนครับ เดี๋ยวเราจะมาอยู่กับเทคนิคแรกก็คือการ rebound เทคนิคการ rebound เนี่ยถือว่าน้องรอนใช้บ่อยไหม
โอ้ถือว่าในช่วงที่ยังทำ tech ไม่ค่อยเป็นเนี่ยได้ใช้บ่อยมากๆนะครับในเฉพาะโดยเฉพาะด่านที่ยิ่งแคบๆอะไรประมาณนี้นี่คือเทคนิค rebound นี่คือจะค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเราลองทำ rebound ให้ดูแล้วกัน rebound เนี่ยก็คือการที่เราพุ่งไปแล้วชนกำแพงแล้วเราก็หันไปจับอีกทีหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะ อันนี้คือการ rebound ฮะอันนี้ง่ายไม่มีอะไรซับซ้อน อันนี้ถือว่าผ่านไหมผ่านเลยไหม
ผ่านครับผม
อ่า ต่อไปเทคนิคที่สองครับ ผมจะเรียกเทคนิคนี้ว่า Sky tech Sky tech เนี่ยก็คือเราจะสไลด์บนเนิน ก็คือเวลาที่เราจะสไลด์บนเนินให้เราเล็งที่มันเป็นแบบเนินแบบนี้ฮะ มันจะไม่มีหิน มันจะมีดินราบลงไปนิดนึง เนี่ยฮะ มันก็จะสไลด์ได้ไกลประมาณนี้ครับ ต่อไปคือ urobend นะครับ urobend นี่คือยังไงครับน้องรอน
Urobend ก็จะเป็นเทคนิคที่เอามาใช้ทดแทนการพุ่งแบบตรงๆนะครับ ซึ่งก็คือในบางจุดเนี่ยอย่างเช่นจุดนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ในขณะที่ตัว Survivor ยืนอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราพุ่งตรงๆไปเลยเนี่ย จะทำให้ด้านหลังเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีสิ่งกีดขวางอะไรเลย เซอร์ก็จะสามารถหนีไปได้เลยโดยที่ไม่เจ็บนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำ urobend ให้มันเบี่ยงการพุ่งไปทางซ้ายหรือขวาหลังจากการจับแล้วเนี่ย มันจะทำให้ตัวเซอร์เนี่ยโดนลากไปกระแทกกับวัตถุนะครับ ในขณะที่ตัวละครของเวสเกอร์เนี่ยยังพุ่งมาในแนวทิศทางตรงนะครับ แต่ว่าหลังจากที่จับเซอร์ได้แล้วเนี่ย มันจะทำการเบี่ยงการจับเนี่ยเพื่อไปกระแทกกับวัตถุทางด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ
ส่วนวิธีการทำเนี่ยมันก็จะมีสองแบบเนาะ ก็จะมีคนที่ใช้การสะบัดเมาส์เอากับใช้ คิว อี นะครับ ส่วนตัวผมใช้ คิว อี ส่วนน้องรอนใช้อะไรเอ่ย
ส่วนตัวผมช่วงนี้ก็จะใช้เป็นเมาส์ล้วนเลยครับ เพราะว่า
อ่า
ก็จะต้องไปกดปุ่มอื่นด้วยซะเยอะนะครับ
อ่าเดี๋ยวลองลองดูเลยแล้วกันนะ
Playtime is over.
กูกูลืมกด คิว อี ก็จะประมาณนี้ครับ urobend โอเคครับ ต่อไปเป็นเทคนิคการ flick แบบไวๆนะครับ อ่า flick แบบไวๆเนี่ย จริงๆมันมีเทคนิคลับอยู่นิดนึง ใช่ไหมน้องรอน
ใช่ครับผม
คือถ้าเวลาที่เราหันนะครับ หันจังหวะสองเนี่ย แล้วเราใช้เมาส์เนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะช้ามากๆ แต่ถ้าเรากดลูกศรช่วยด้วยจังหวะที่หันมันจะทำให้หันได้ไวมากขึ้นนะครับ แต่การกดลูกศรเนี่ยเราต้องกดตรงกันข้ามกับที่เราหันนะครับ เช่นผมจะหันซ้าย ผมต้องกดตัว ดี นะครับ เนี่ยมันจะหันได้ไวมากๆนะครับ แต่ถ้าเราใช้การสะบัดเมาส์อย่างเดียวเนี่ย มันจะหันได้ค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการ tech นะครับ tech เนี่ย เทคนิคที่ผมใช้ก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยผมจะใช้การแบบเดินถอยหลังโดยการใช้ตัว D เดินถอยหลัง หรือตัว A เดินถอยหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้ฮะ อันนี้ก็คือวิธีการ tech อืม ผมว่าตอนที่ผมฝึก tech แรกๆเนี่ย มันก็ค่อนข้างยากเนาะ อาจจะต้องจับจังหวะให้ได้เองนะครับ คืออันนี้ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ตอนน้องรอน tech ครั้งแรกเนี่ย มันเป็นยังไง
ครับก็ตอนทำ tech ช่วงแรกๆนะครับ มันก็จะเกิดความสับสนนิดนึงนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มีการอธิบายไว้ว่าเราจะต้องกดปุ่มไหนปุ่มไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ใช้ในการที่เป็นปุ่มที่ทำให้เราตัวเราเคลื่อนไหวนะครับ บางทีเราอาจจะสับสนได้ ซึ่งในวิธีการทำจริงๆ ก็คือเราใช้แค่ปุ่ม A กับปุ่ม D เลยนะครับ เราไม่ต้องใช้ปุ่ม W กับปุ่ม S ที่ใช้ในการเดินหน้าหรือถอยหลังเลยนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้ติดได้ดีขึ้นครับ
ถือว่าการทำ tech ช่วงแรกเนี่ยยากไหม
ถือว่าช่วงแรกนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเลยครับ เพราะว่าคนที่สอนก็ค่อนข้างน้อยนะครับผม
แต่คนที่ทำติดแล้วนี่ก็คือติดเลยเนาะอันนี้ก็คือวิธีการ tech นะ อ่า ต่อไปเป็นเรื่องของ เอฟ พี เอส ในการ tech นะครับ เอฟ พี เอส เนี่ยถือว่ามีผลต่อการ tech อย่างมากนะฮะ อย่างที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส เนาะ มันจะ tech ได้ประมาณนี้ครับ เนี่ยมันจะสไลด์ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าผมเปลี่ยน เอฟ พี เอส เห็นได้ชัดนะครับว่ามันจะ tech มาได้ไกลกว่าเดิม คือยิ่ง เอฟ พี เอส น้อย มันจะยิ่ง tech ได้ไกลกว่าเดิมนะฮะ แต่ก็จะ tech ได้ยากมากขึ้นนะครับ สำหรับใครที่เล่น หกสิบ เอฟ พี เอส แล้ว tech ได้เนี่ย ถือว่าคุณเก่งมากนะ เพราะว่าผมก็ทำไม่ค่อยได้ ค่อนข้างยากพอสมควร <laughs> แล้วก็เวลา tech นะครับ พยายามให้เรามองไปสิ่งที่มันโล่งๆนะฮะ เวลา tech มันจะเรียกว่า tech ไม่ติดแบบตึกๆอ่ะ <laughs> คือถ้าเราเวลา tech อะแล้วระยะที่เราพุ่งแล้วมันชนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเวลาที่เรา tech ติดมันจะติดกระตึกกระตึกนิดนึงนะฮะอ่าอย่างเช่น อ่าผมจะ tech ไปข้าง ไปตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมจะ tech ไปตรงนี้ แล้วผมมองไปที่โล่งก่อนนะ มันจะสไลด์ได้ประมาณนี้ใช่ไหม แต่ถ้าผมมองไปที่ตรงนี้นะฮะ คือเวลาที่ผมพุ่งเนี่ยมันติดอยู่แล้วใช่ไหม แล้วถ้าผม tech จังหวะที่ผมมองไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะว่ามันจะกระตึกกระตึกเนี่ย <laughs> มันจะประมาณนี้ฮะ มันจะเทคไม่ค่อยไปนะครับ แต่ถ้าอยากดูรายละเอียด สามารถไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะ เรื่องทฤษฎีการทำ wesker tech อะไรเงี้ย ผมก็มีอธิบายไว้อยู่ ต่อไปเป็นเทคนิคใหม่ๆละ เทคนิคใหม่ๆเนี่ยน้องรอนจะค่อนข้างช่ำชองมากกว่าผมนะ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคใหม่ๆจากน้องรอนกันนะครับ ในเรื่องของการทำ Insta Hug Tech หรือว่า Bluetooth Tech มาครับน้องรอน ต่อไปก็คือ Insta Hug Tech Insta Hug Tech เนี่ยมันเป็นยังไงครับน้องรอน อ่า อันนี้เรียกว่า Insta Hug Tech
ใช่ครับผม
โดย Insta Hug Tech เนี่ยมันทำยังไงแล้วทำไปเพื่ออะไร
ครับก็ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับ Insta Hug เนี่ยคือการที่ตัวละครของเราเนี่ยเราใช้พุ่งแรกนะครับในการพุ่งเข้าไปหาตัววัตถุนะครับแล้วใช้พุ่งที่สองเนี่ยทำการกด Hug Tech แบบทันทีเลยนะครับมันก็จะได้ออกมาเป็น Hug Tech แบบเร่งด่วนนะครับซึ่งการใช้ Insta Hug เนี่ยใช้ในกรณีที่เซอร์อยู่ฝั่งตรงข้ามในรอบวนของไม้นะครับแล้วก็วัตถุเนี่ยค่อนข้างจะเป็นลักษณะที่เป็นเหลี่ยมที่เรารู้มุมในการทำ Hug Tech นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมันเป็นการทำ Hug Tech แบบเร่งด่วนทำให้เซอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่รู้วิธีการรับมือเนี่ยจะค่อนข้างจูกได้ยากนะครับผมเพราะว่าพอรู้ตัวอีกทีก็คือเราพุ่งติดต่อกันสองครั้งแล้วก็พุ่งไปจับเซอร์ในฝั่งตรงข้ามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วหลักการทำของ Insta Hug Tech เนี่ยคือทำยังไงเหรอครับ
ครับหลักการหลักๆก็คือเราจะต้องรู้ระยะของพุ่งแรกนะครับเราจะต้องทำการหาวัตถุที่เราจะทำการ hug tech นะครับจากนั้นเนี่ยเราจะต้องเว้นระยะจากในจุดที่เราจะทำ hug tech นะครับออกมาให้เป็นระยะพอดีกับที่เราใช้พุ่งแรกของเราพุ่งไปถึงตรงสุดตรงนี้พอดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย add-on ที่แนะนำในการเอามาทำ Insta Hug เนี่ยจะเป็นตัว Walkie Talkie นะครับหรือว่า add-on สีน้ำตาลนะครับที่ทำให้พุ่งแรกของเราเนี่ยสั้นลงนะครับแต่ว่าจะทำให้พุ่งสองของเราเนี่ยยาวขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะช่วยให้เรากะระยะได้เยอะขึ้นได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือในจุดที่เราจะทำ Insta Hug เนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำการเล็งไปในจุดที่เราต้องการจะทำเรียบร้อยแล้วเรากดชาร์จนะครับพร้อมกับกดถอยหลังพร้อมกันเนี่ยในขณะที่ ตัวชาร์จมันเต็มขึ้นมานะครับหากเรารออีกสักประมาณ ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับมันจะได้ระยะพอดีกับที่สุดระยะพุ่งของพุ่งหนึ่งพอดีเป๊ะเลยนะครับจะทำให้เราสามารถกด Insta Hug ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ
อืม อ่ะ ไหนลองทำให้คุณผู้ชมดูหน่อยละกัน
ได้ครับผมอย่างเช่นตรงจุดนี้นะครับผมจะเล็งไว้ตรงที่เยื้องเข้ามาในวัตถุนิดนึงนะครับจากนั้นเนี่ยผมจะทำการกดชาร์จที่ขวาแบบนี้นะครับพร้อมกับกดถอยหลังพร้อมกันนะครับ
อืม ฝึกกว่าจะได้ instahug tech เนี่ยยากไหม
เอ่อถ้าส่วนตัวของผมนะครับ ผมฝึกโดยที่ในช่วงนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีคนทำคลิปสอนอะไรมากมายนะครับ ก็ใช้เวลาหาวิธีการฝึกตรงนี้อยู่ประมาณเป็นเดือนๆเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่พอได้รู้เทคนิคอะไรประมาณนี้แล้ว แล้วก็พยายามฝึกให้ค่อนข้างชินสม่ำเสมอไปเรื่อยๆเนี่ย คิดว่าไม่เกินสักไม่กี่วันก็น่าจะชำนาญได้แล้วครับผม
โอเค มันก็ยากแหละ เอาจริงมันต้องใช้ความ ความชินเนาะในการทำ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ต้องเป็นคนที่เบียร์เวสเกอร์ระดับหนึ่งในการทำ
ใช่ครับผม
ต่อไป เราไปที่เทคนิคต่อไปเลย ต่อไปเป็นเทคนิค wall slide แล้วกันนะ <coughs> เดี๋ยวรบกวนน้องรอนทำ
ครับผม
wall slide ให้ดูก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
อ่า อันนี้ก็คือเราจะเรียกว่าเทคนิค wall slide โดยหลักการของ wall slide เนี่ย เราทำยังไงเอ่ย
ครับ ก็หลักการของตัว wall slide นะครับ ก็คือเราจะใช้พุ่งที่ยาวที่สุดของเรานะครับ เป็นพุ่งที่ใช้จับคล้ายๆกับ Hug Tech เลยนะครับ ส่วนวิธีการทำให้เกิด wall slide ได้เนี่ย เราจะต้องอาศัยในจุดที่มีกำแพงสองที่แบบนี้ติดกันนะครับ อยู่ข้างหน้ากับข้างหลังคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งไอ้แบบนี้เนี่ยตามด่านทั่วไปแล้วจริงๆแล้วจะมีไอ้จุดที่เป็นลักษณะแบบนี้แทบจะทุกด่านเลยนะครับ เพียงแต่ว่าบางจุดเนี่ยเราเราอาจจะต้องไปหาดูเอาเองนะครับ แต่ว่าจุดประจำประจำเลยด่านอย่างด่านของไมเคิลก็จะมีก็คือด่านนี้นั่นเองนะครับ ที่เราใช้ทำการพุ่งแรกมาตรงจุดนี้แล้วทำการเล็งนะครับ ให้ตัวเราเนี่ยทำการกระแทกกับตรงจุดแรกก่อน แต่ว่าจะต้องกระแทกแบบไม่ไม่เอาตัวเข้าไปติดแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีที่ผิดก็คือถ้าเราเล็งแบบชิดเกินไปตัวเราจะติดกับวัตถุแบบนี้นะครับ เราจะต้องเล็งไปให้ตัวเราเนี่ยทำการฉลับกับวัตถุแรกเพื่อไหลออกมาทางด้านขวานะครับ และเมื่อไหลออกมาทางด้านขวาแล้วในจุดเดียวกันที่เรามองไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไปเหลื่อมกับตรงด้านหน้าของวัตถุที่สองนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถถลายไปพร้อมกับวัตถุที่สองได้แบบนี้เลยนั่นเองนะครับ
อ่า อ่ะ ผ่านเลย อันนี้ผ่านเลย wall slide
ครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีเซอร์ที่วนอยู่ในรอบนี้มายืนรออยู่ตรงนี้ก็คือโดนแน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดติดห้องนี้ทำได้เปล่า ลองก่อน เออทำได้
เอาเมื่อกี้คือ bluetooth tech เหรอ
ใช่ เนี่ยผมเด้ง เด้งนี้แล้วก็กดเลยเห็นปะ
อ่ะยังไม่อธิบายเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไป
โอเคครับทุกคน
ลองลองก่อนว่าทำได้เปล่า
โอเคครับทุกคน ต่อไปคือ bluetooth tech เนาะ ก็แบบที่น้องรอนทำไปให้ดูเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวถามหลักการน้องรอนแล้วกันว่า bluetooth tech เนี่ยทำยังไง
ครับ ก็หลักการของ Bluetooth Tech นะครับ มันจะคล้ายๆกับ Hug Tech เลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะเรียกได้ว่ามันเป็น Hug Tech แบบระยะไกลก็ว่าได้นะครับ หลักการก็คือ แทนที่เราเนี่ยจะใช้ปุ่ม A หรือ D นะครับในการเข้าไปไถลกับวัตถุนะครับ เพื่อทำให้เกิดการ hug tech เราจะเปลี่ยนไปเป็นการที่เราใช้ action บางอย่างแทนนะครับ อย่างเช่น การกระแทกกับวัตถุสักชิ้นหนึ่งนะครับ อย่างเช่นวัตถุชิ้นนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าวัตถุชิ้นนี้เนี่ยมันเอียงมาทางฝั่งด้านขวาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เราจะทำ hug tech อยู่แล้วนะครับ พอผมพุ่งไปตรงๆ แล้วไปกระแทกปุ๊บ มันจะเกิดแรงจากกระแทกตรงนี้นะครับทำให้ตัวผมกระเด็นมาทางด้านขวานะครับ และในจุดเดียวกันกับที่ hug tech ที่ผมจะต้องกดให้พุ่งสองทำงานเนี่ย ในจุดเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าผมอยู่ห่างจากตัววัตถุนะครับ เมื่อผมกดพุ่งอีกหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะทำให้ตัวผมเนี่ยพุ่งเข้าไปหาตัววัตถุแล้วเกิดการ hug tech ขึ้นมาในทันทีเลยนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวขอลองดูสักรอบหนึ่งแล้วกัน โอ้ อันนี้คือ bluetooth tech มีมุมอื่นอีกไหมมีมุมอื่นนำเสนออีกไหมครับ
ใช่ครับผม ครับก็เมื่อกี้จะเป็นบลูทูธโดยที่เราใช้แรงกระแทกจากตรงจุดนี้นะครับ เพื่อมาทำบลูทูธฝั่งนี้ถูกไหมครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราสลับฝั่งกันนะครับ ในด่านเดียวกันเลยตรงนี้เนี่ย เราสามารถใช้ hug tech นะครับ แทนการพุ่งไปกระแทกนะครับผมเพื่อให้ตัวละครเราเนี่ยไหลมาตรงจุดนี้แล้วทำการบลูทูธต่อได้เลยนะครับ แบบนี้ เฮ้ยทำไม เฮ้ยมันยังไม่ไหลเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไหลเยอะกว่านี้ ติดแล้วแต่ว่ามันมัน
มันติดอันนี้เปล่าติดประตูเปล่า จังหวะ tech อ่ะ
เออว่ะ
มันเลยเมื่อกี้มันติดแล้วแต่ว่ามันมันสไลด์ไม่ไปเพราะจังหวะพุ่งสองอ่ะ เราไปชนกำแพงไงมันเลยไม่ไป
เออว่ะ ลืมไปว่า
อ่า เพราะว่าเราตอนพุ่งไกลมา
ประตูปิดเนี่ย นะครับ
โอ้โหถือว่าคนดูอดเห็นนะ ถือถ้าเห็นเนี่ยคืออาจจะว้าวนิดนึง
ใช่ครับผม
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณน้องรอนมากนะครับ ที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการ tech ถ้าจะดูน้องรอนเล่นเวสเกอร์เนี่ยสามารถดูได้ตรงไหนบ้างเอ่ย
หลักๆ ช่วงนี้ก็จะ stream อยู่ที่ Twitch ที วี นะครับผมชื่อว่า etaizxd นะครับ แล้วก็อาจจะมีไปลงคลิปวิดีโอที่ TikTok ช่อง Etaiz บ้างนะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้ครับผม
อ่า ก็จะมีอัปเดตของตัวเวสเกอร์ในเรื่องของการ tech เรื่อยๆ
ใช่ครับ
อาจจะมีเป็น highlight tech บ้างอะไรเงี้ยก็สามารถไปติดตามช่อง etaizxd ได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องรอนมากนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม